เดี๋ยวเรามาแก้สมการหาค่า y นะครับในโจทย์ข้อนี้ด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เวลาเห็นโจทย์ลักษณะที่มันยาวขนาดนี้นะครับ จะต้องแก้สมการเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามีทั้งจำนวนคละเนาะทั้ง 3 ตัวนะครับ มีเครื่องหมายลบ มีเครื่องหมายหารเนี่ยมีวงเล็บอีกนะครับ ก็นักเรียนอาจจะบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันยากจังเลยดูแล้วน่าจะวุ่นวาย แล้วก็ แก้ยากหาคำตอบได้ยากอะไรเงี้ยครับ ก็ก่อนอื่นเลยอย่าเพิ่งคิดว่ามันยากนะครับ คือโจทย์เนี่ยมันอาจจะดูยาวจริงนะครับ แต่ดูจากภาพรวมแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้ยากก็ได้นะครับ ค่อยๆทำในสิ่งที่เราทำได้ก่อนนะครับ อย่างแรกเลยนะครับที่ครูจะวิเคราะห์ก็คือครูจะทำให้จำนวนคละเนี่ยมันเป็นเศษเกินก่อนนะครับ เวลาเรามองในการแก้สมการนั้นน่ะจะช่วยทำให้เรามองง่ายขึ้นนะครับ โอเค งั้น step ที่ 1 เราจะ ทำให้สมการนี้นะครับ เปลี่ยนจากจำนวนคละเป็นเศษเกิน <coughs> ที่เหลือนะครับ ยังไม่เปลี่ยนอะไรนะ ที่เหลือยังเขียนเหมือนเดิมอยู่ โอเค เราก็จะเริ่ม กัน y นะครับลบ3เขียนลงมาเหมือนเดิมนะครับ ลบ จำนวนคละตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาเขียนเปลี่ยนเป็นเศษเกินนะครับ โดยใช้หลักล่างคูณกลางบวกบนนะครับ ล่างคูณกลางบวกบนนะ9 1 ได้ 9 นะครับ บวกบนก็คือบวก5เนาะ10 11 12 13 14นะครับ ก็จะได้เป็นเศษ 14 ส่วน 9 ตัวส่วนเหมือนเดิมนะครับ ก็จะได้เป็นเศษ 14 แล้วก็ส่วน 9 แล้วก็บวกด้วยเหมือนเดิมล่างคูณกลางบวกบนนะครับ6คูณ4 24 25 26 27 ก็จะได้เป็นเศษ 27 นะครับ แล้วก็ส่วนด้วย 4 ตัวส่วนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็หาร จุดนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ เครื่องหมายต่างๆเนี่ยต้องระมัดระวัง เขียนมาให้มันเหมือนกันกับตัวต้นฉบับนะครับ บางทีเรารีบไปนิดนึงเขียนผิดไปปุ๊บคำตอบก็จะผิดพลาดได้นะครับ 5 1 5 6 7 8 9 อันนี้จะเป็นเศษ9ส่วน5เนาะ เศษ9ส่วน5โอเค ครบแล้วฝั่งนี้นะครับ ครบแล้วนะครับ เปลี่ยนจากจำนวนคละ เป็นเศษเกินเรียบร้อยนะครับ เครื่องหมายก็มาตรงตามต้นฉบับนะครับ เรามาวิเคราะห์ด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยมันมีวงเล็บเนาะ มี y นะครับ y บวกด้วยในวงเล็บ y ลบ6คุณมองว่าวงเล็บเนี้ย ถ้าเรา แจกแจงนะครับ เอาบวกเข้าไปเนี่ย มันก็ยังได้เหมือนเดิม มีค่าเท่ากับไม่ได้ใส่วงเล็บ เพราะฉะนั้น <coughs> ครูก็จะ ถอดวงเล็บออกเลย ก็จะได้เป็น y บวกด้วย y ลบ6นะครับ เพราะว่าบวกเข้ามาก็จะเป็นเนี่ย y ก็จะเป็นบวก y แล้วก็บวกเจอลบก็ได้ลบเนาะลบ6ตรงกันอยู่ดีนะครับ ตรงกับไม่ตรงกับใส่วงเล็บอยู่ดี โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาสมการของเรานะครับ มีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงตรงจำนวนคละนะครับ คราวนี้ เราไฮไลท์นี้ ตรงจุดนี้ไว้ก่อนกันพลาดนะครับ เดี๋ยวก้อนนี้เราต้องคำนวณก่อนนะเนี่ย เพราะว่ามันเป็นหารเนาะ ลำดับในการคำนวณเนี่ยมีลบมีลบนะครับ มีบวก แต่ ไอ้ตรงหารเนี่ยเราต้องจับคู่เขา ทำคู่นี้ก่อนนะครับ โอเค แล้วสิ่งที่เราเห็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือฝั่งนี้มี y 1ตัว ฝั่งนี้มี y 2ตัว <coughs> ถ้าสมมติครูย้าย y มาฝั่งนี้ จะย้ายตัวไหนก็ได้นะ สมมติครูย้ายตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้ก็คือบวกเหมือนกันนะ ย้ายบวก y มาฝั่งนี้ ที่เหลือเหมือนเดิมนะครับ มันก็จะกลายเป็น y ตัวนี้รออยู่เนาะ เป็น y อันนี้บวก y ย้ายมาก็เป็นลบ y y ลบ y ก็คือหมดไปถูกไหม y ลบ y ก็คือ0ถูกไหมเหมือน5ลบ5ได้0 7ลบ7ได้0เพราะฉะนั้นเวลานักเรียนเห็นตัวแปรนะครับ และเครื่องหมายมันเหมือนกัน ตัวไหนก็ได้สักตัวหนึ่งนะ y กับ y ตัวนี้ก็ได้ ให้นักเรียนตัดอย่างนี้ได้เลย เหมือนย้ายข้างแล้วมาลบกันนะครับ ได้เลยนะครับ มันก็จะหายไป โอเค เพราะฉะนั้นครูก็จะตัดชึบ ชึบ y หายไป1ตัวละนะครับ เราก็จะเอา และเราก็จะย้ายลบ6มาฝั่งนี้ด้วยนะครับเนาะบรรทัดต่อมาที่ครูจะเขียนนะครับ ตอนนี้ y เราหายไปแล้ว นะครับ คู่หนึ่งอย่างเงี้ยหายไปละ แล้วครูจะย้ายลบ6มาฝั่งนี้ จากลบ6ย้ายมาก็จะเป็นบวก6ถูกไหม ทุกครั้งที่ย้ายเครื่องหมายเปลี่ยนถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น ลำดับในการคิดนะ y เราจะไม่เขียนลงมาแล้ว เราตัดแล้วครูจะย้ายลบ6มาฝั่งนี้ ที่เหลือครูจะเขียนเหมือนเดิมนะครับ โอเค ครูก็จะได้เป็น6ลบ3ลบ6นะ ย้ายมาเป็น6เฉยๆ ไม่มีลบละ เพราะทุกครั้งที่ย้ายเครื่องหมายเปลี่ยน ที่เหลือครูจะเขียนลงมาเหมือนเดิมนะครับ ก็จะได้เป็น6ลบ3ลบ เศษ14ส่วน9บวก27ส่วน4นะครับ หาร ตรงนี้ เราครูจะเปลี่ยนหารเป็นคูณ เปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะครับ ครูจะเปลี่ยนหารเป็นคูณ และกับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษก็จะได้เป็นเศษ5ส่วน9เนาะ แล้วก็เท่ากับฝั่งนี้เมื่อกี้เราย้ายลบ6มาแล้ว ก็หายไปเหลือแค่ y ตัวเดียว ก็เท่ากับ y โอ้บางคนยิ้มละ นี่สังเกตนะครับ สมการของเราคือ y เท่ากับการคำนวณก้อนนี้เรียบร้อย เริ่มง่ายขึ้นละ ถูกไหม เริ่มง่ายขึ้นละนะครับ มาดูซิจะคำนวณยังไงดี เราก็6ลบ3คู่นี้เนี่ย มันอยู่ใกล้กันเนาะ6ลบ3ก็ได้3นะครับ ลบ เศษ14ส่วน9เนี่ยยังต้องมาอยู่เศษ14ส่วน9แต่คู่นี้เดี๋ยวไฮไลท์ต่อนะครับ คู่นี้เนี่ย27ส่วน4คูณ5ส่วน9เราต้องตัดมันให้เรียบร้อยก่อน ก่อนที่เราจะเขียนอันลงไปนะครับ919 93 27ตัดต่อได้ไหม ไม่ได้ละ ตัดต่อไม่ได้แล้วก็บนคูณบนล่างคูณล่างเลยนะครับ3คูณ5ได้15ก็จะเป็นบวก อุ้ยเดี๋ยวเอาสีเดียวกัน ก็จะเป็นบวก 15 ส่วนข้างล่างอะไร 4 คูณ 1 ได้ 4 เท่ากับ y โอ้โหสมการเราสั้นลงเยอะแล้วนะครับ สมการเราเหลือแค่นี้แล้วก็คือ 3 ลบเศษ 14 ส่วน 9 บวกเศษ 15 ส่วน 4 เท่ากับ y เรียบร้อย ลบกับบวก จะลบหรือบวกกันได้ ส่วนต้องเท่ากันเนาะ 9 กับ 4 เนี่ยหาคอรนอก็ได้ 36 เลยถูกไหม9คูณ4เอามาคูณกันเลย เพราะฉะนั้น 3 เฉยๆเนี่ยมันมีส่วนเป็น 1 ครูจะนำ36 มาคูณทั้งบนและล่าง อันนี้ครูจะนำ4มาคูณทั้งบนและล่าง และอันนี้ครูจะนำ9มาคูณทั้งบนและล่างนะครับ เพื่อทำให้ตัวส่วนเท่ากันหมดจะได้คำนวณได้นะครับ โอเค เราเริ่มกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเศษ3ส่วน1นะครับ คูณ 36 ส่วน 36 นะครับ ลบเศษ 14 ส่วน 9 นะครับ คูณเศษ 4 ส่วน 4 นะครับ บวกเศษ 15 ส่วน 4 คูณเศษ 9 ส่วน 9 นะครับ เท่ากับ y โอเค เรามาค่อยๆหาคำตอบกัน 36 36 เดี๋ยวขอพื้นที่นิดนึงทึบมีไหม36 คูณ 3 นะ 6 3 6 3 18 เศษ8ทด1 3 3 9 10 เนาะ ได้ 108 อันนี้ก็จะได้เป็น 108 นะครับ ส่วน 36 ลบ 14 คูณ 4 นะครับ 14 คูณ 4 4 4 16 เศษ6ทด1 4 1 4 5 ได้ 56 นี่จะเป็น 56 ส่วน 9 4 36 ส่วนเท่ากันใช่ไหม ต่อไปบวกนะครับ 15 คูณ 9 15 คูณ 9 15 คูณ 9 9 5 45 ใส่ 5 ทด 4 9 1 9 10 11 12 13 135 นะครับ แล้วก็ส่วน 9 4 36 เมื่อตัวส่วนเท่ากันทั้งหมดนะครับ สังเกตนะ ตัวส่วนเท่ากันทั้งหมด เราก็คำนวณเศษได้นะครับ เราก็คำนวณเศษได้ ก็จะได้เป็น 108 ลบ 56 แล้วก็บวกด้วย 135 ส่วนด้วย 36 เท่ากับ y นะครับ โอเค เราก็เอาไปทดด้านข้างนิดนึงไหม108 ลบ 56 ลบกันก่อนแล้วค่อยไปบวกเนาะ8ลบ6เหลือ2เป็น10ลบ5เหลือ5ไหม ก็จะได้เป็น 135 บวก 52 5 6 7 1 187 นะครับ 187 ก็จะได้เป็น 187 ส่วนด้วย 36 เท่ากับ y โอเค ครูจะเขียนสลับกันนะครับ ก็จะเป็น y เท่ากับ 187 ส่วน 36 จริงๆ ตอบแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็ถือว่าถูกละ แต่คราวนี้ถ้าเราอยากจะเขียนให้มันสวยงามมากขึ้นนะครับ เราก็จะ เปลี่ยนมันให้เป็นจำนวนคละนะครับจำนวนคละเนาะ เพราะว่ามันเป็นเศษเกินอยู่ มันเป็นเศษเกินอยู่ ด้านบนมันมากกว่าด้านล่างนะครับ เราก็เอาไปตั้ง 36 เนี่ย เดี๋ยวโทษคนละสี 36 เนี่ย เอาไปหาร 187 นะครับ ก็ 36 คูณ 5 5 35 น่าจะ ประมาณ 5 6 5 30 เศษ0ทด3 5 35 16 78 180ได้พอดี เนี่ย 36 คูณ 5 เนี่ยได้ 180 เพราะฉะนั้นเหลือเศษ 7 ถูกไหม เพราะฉะนั้นเราก็จะได้คำตอบ อันนี้คือคำตอบแล้วนะครับ y เนี่ยเท่ากับ จำนวนเต็ม 5 เศษ 7 ส่วนด้วย 36 เรียบร้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวคุณครูเขียนให้มัน ชัดๆตรงนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่ หาข้อนี้นะครับ อุ้ย ได้คำตอบตรงกันหรือเปล่านะครับ เอามาคอมเมนต์แชร์กันนะครับ หรือใครที่มีวิธีคิด แบบอื่นนะครับที่ สั้นกว่าเข้าใจง่ายกว่ายังไงก็เอามาแชร์ได้นะครับ อันนี้คุณครูค่อยๆเขียนเป็นลำดับให้ ถ้าจุดไหนที่ยังสงสัยอยู่หรือว่ารู้สึกเอ้ยมันยากอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์พูดคุยกันเพิ่มเติมได้นะครับ โอเค ข้อนี้เพราะฉะนั้นจากโจทย์นะครับ ข้อนี้เขาบอกว่าจงหาค่า y จากสมการข้างบนนี้นะครับ จากสมการบนนี้เนี่ยหาค่า y เราก็เริ่มต้นนะครับจากที่ครูเปลี่ยนจำนวนคละ เป็นเศษเกิน แล้วครูก็ค่อยๆคำนวณตามลำดับไปเลยนะครับ ไม่ได้มีอะไร ที่มันซับซ้อนหรือว่ายากเกินไป แค่คำนวณเยอะหน่อย ตัวเลขอาจจะไม่ได้สวยงามมาก แต่ก็ไม่ได้ยากจนเกินนะครับ จนกระทั่งได้สุดท้าย y เท่ากับจำนวนเต็ม 5 เศษ 7 ส่วนด้วย 36 นั่นเองครับ โอเค นะครับ ข้อนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราพบกันในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ